สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลุยสายกินนะครับผมวันนี้นะ กับลูกสาว มากินมะม่วงเบานะครับนะ พริกเกลือ อ่ะเดี๋ยวหนูกินให้เร็ว ให้นานาพี่พี่ เอาดูเลยเร็ว มะม่วงเบานะครับ <laughs> เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเลย
หวานมากเลย อามี่มาคุยคอตัวเอง
เปรี้ยวปากนะครับ นี่เดี๋ยวช้าๆมาดูหน่อย โอ้โหกินสองอันเลยแล้วเพื่อน เป็นไงกรอบปะ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับกรอบไม่กรอบแล้วเพื่อนนะนี่ครับ ไม่เกลือเขาแหละ อันนี้ของพ่อนะครับอันนี้ของโรค อ่ะ กินของพ่อเรา อ่ะ
เอากินดิ
กินก่อนเลยเดี๋ยวพ่อกิน เอาฟังเสียงกรอบนะ อ่ะ อดไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวคุณลาคุณพ่อกินมั่งนะทีเนี้ย
มะม่วงนัว
นี่นะครับเพื่อน นี่นะ อืม อืม อร่อย จริงๆไม่ข้างในมันก็ไม่ขมนะมันอ่อนนะ อืม
ฟังเสียงก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวกินทั้งลูกเลยนะไม่ต้องฝานนะ ดูความกรอบนะดูความกรอบนะ นี่นะครับ นะ ฮะ ดูนะ นะครับ อืม อร่อยมาก ขออีกลูกนึง ให้ลูกสาวกินต่อแล้ว เนี่ย ฟังเสียงเน้นๆเน้นๆครับ อืม อร่อยมาก ให้ลูกสาวกินต่อนะ อร่อยไหมลูก น้องทานอร่อยไหมครับ เด็กกินมะม่วงนะครับครอบครัวนี้ชอบเปรี้ยวทั้งบ้านนะ ไปหาแม่ลูกไป หาแม่แม่นะ ไปแล้วครับ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมาแล้ว อ่ะกินแล้วกินทั้งหมดเร็วเดี๋ยว เป็นไงเปรี้ยวปะ เปรี้ยวนะ อ่ะกินอีกลูกหนึ่งแล้วพอลูกไป กินทั้งลูกเลยเหรอ
ไอ
อืมอืม
ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs>
ทำเมื่อล่ะ